สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ อยู่กับเราช่วงเช้าๆไม่ขันนะฮะช่วงเช้า วันนี้เดินเข้ามาในวัดนะครับ พระคุณเจ้าฉันแล้วละบ่นี่โอ้มาถึงก็หมานเลยนี่ โอ้โห นี่โศกหมานร่ำรวยเด้อคุณแม่เด้อ นี่ โชคหมานร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ในภาพบรรยายนะครับแม่
ขันเงินขันเงินเลย
มาไม่ไงไม่ไง ผู้สุข เพิ่น แม่มักเฮ็ดบุญนะครับเขามาวัดเพิ่นก็ให้ เนาะ ก็ให้ คะแนนเพื่อไปซื้ออาหารนะครับผม โอ้
ตัวนี้เครื่องเสียงพูดแต่ไล่พันก็เบิดแล้วเนี่ย
สุขภาพร่างกายแข็งแรงให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่สมความมุ่งมั่นปรารถนา
เมื่อนั้นก็ซื้อไส้ ซื้อไส้หนึ่งคนมาเทียนหนึ่งเหรอเด้ ไปสุรินทร์ไปซื้อมาอยู่นั่น
จะมาอวดดีแท้เนาะ งามให้เว้ยโอ้ยสั่งแมวมาผู้งามแต่แม่ รางวัลที่หนึ่งเด้อ
เขาก้นบาทก้นหลายบ่เนาะครับ
วันคนมา
ท่าน
จักหน่อย
ไปย่างน้ำบ้านก่อนลูกละวันนี้พระยังไม่ได้ฉันข้าวนะ <laughs> ช่วงเช้า พระยังไม่ได้ฉันข้าวเราก็เลยต้อง
ขันเงินครับ
มี
การเงินกัน พากันไปยังคุณแม่ไปสุรินทร์ไปหา
ไปต่อครับ เช้าเกินครับเข้าวัด <laughs> ต้องรออีกหน่อยครับถึงจะได้กินข้าวอ่ะแม่ขัน <laughs> นี่ครับ นี่โอ้ไปลามาไหว้นะครับลูกสาวของคุณพ่อคุณแม่ โอ้ดูตูดด้วยนะ <laughs> มีไหว้ด้วยสาธุขอให้แม่ขันเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน เฮงๆรวยๆปังๆนะครับสาธุ ไปตามกันไป เขาออนทัวร์ในหมู่บ้านต่อนะครับ หันตูดหันตูดหันตูดหน่อย หันตูดหน่อย ไปหันตูดหน่อยหันตูดหน่อย ถอยยาวถอยยาวถอยยาวขี้แบบมีสุภาพหน่อย
ไป
โอ้โหปล่อยก้อนทองแบบสุภาพมากเลย นี่พูดง่ายด้วยบอกว่าหันตูด ออกข้างทางหน่อย เดี๋ยว ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จโอ้โหก้อนทองสวย <laughs> นั่น นั่น <laughs> อ๋อ ลงตามทางเหมือนเดิมครับ <laughs> แวะข้างทางอีกแล้วไม่ขันเงิน เจอของแท้เจอของจริง เจอของโปรด ระวังรถด้วยระวังรถด้วย เต็มไม้เต็มมือไปเลยนะฮะไม่ขัน นี่ครับออกมาหา ออนทัวร์เนี่ยอาหารหลากหลายมากครับแม่ขัน สวยงามมาก อุ้ยดูครับ เดินกันไปครับผม แวะร้านอีกด้วย แวะร้านอีกด้วย กินขนมเป็นไหมนี่ แม่ขันกินขนมไม่เป็นนะกินเป็นผลไม้นะครับถ้าเป็นผลไม้นี่สู้ใจขาดเลย <laughs> ถ้าเป็นผลไม้นี่สู้ยิบตานะ นี่ครับชีวิตการออนทัวร์ของทีมงานของเรานะครับ ก็ นี่ เดี๋ยวสิเข้าอันในเมืองอยู่ นี่ ก็จะมีช่วงว่างบ้างมี คนอยู่บ้าง ก็คละเขากันไปเนาะ ไปไม่คันเรื่อยๆครับไปเรื่อยๆ ก็จะหมดหมู่บ้านแล้วก็ถ้าหมดหมู่บ้านแล้วก็จะเดินขึ้นรถ ไปบ้านใหม่กันต่อ ได้ กินข้าวหนึ่งปั้นแล้วยืนรออีกไม่ยอมไป เป็นไงแม่ขัน โอ้ขออีกปั้นเนาะ โอ้หนักข้าวเหนียวแล้วนี่แม่ขัน โอ้ได้3ปั้นเลยนี่ตรงเดียว นี่ มีแช็คแฮนด์ด้วย <laughs>
กระดิ่งคนหน่อยใส่เด้อ
อุ้ยอุ้ย <laughs> เจ้าถิ่นเขาหวงถิ่นนะแม่ขันเอ้ย <laughs> เจ้าถิ่นเขาหวงถิ่น เมื่อกี้นี่เกือบละ โอ้โห เงียบๆครับ แต่ว่าของจริงเนี่ยเจอเจ้าถิ่น <laughs> ไปเรื่อยๆครับแม่ขันสู้ๆเด้อ
เอาเรียนน้ำฝอยฝั่งใส่มีหลายรุ่นหลายอย่าง
ทีนี้ก็สุดหมู่บ้านละ แล้วเราก็จะออก เดินทางไปบ้านใหม่กันนะครับแม่ขัน เมื่อกี้นี่แม่ขัน เขียว ได้กินข้าวคุณแม่ให้ทั้งข้าวทั้งคะแนน แต่แม่ขันกินใบหนึ่งละ โอ้โห เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับผม